สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมพวกผมเป็นคนละฝันนะครับ อ๋อหลวงพ่อ ลำบากนะครับแปลงนี้นี่ ดินค่อนข้างแฉะนะครับรถอัดก็อัดยังไม่เสร็จนะครับ อัดไม่ได้นะครับ มากันหลายคันอยู่นะครับนี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับเจ้าแรกนะครับ รถอัดอัดไม่ได้ โอ้โดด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 พอเดินกระโดด <laughs> เออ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  ตกนะครับ ตกไปสองนะครับ อืม อ่ะ ไม่ต้องเปิดข้างนะครับเพราะว่าเปิดข้างนี่หนีบล้อหน่อยๆนะครับเวลามัน ตึงนะ วัดเราว่ามุน อะ เลือบเคลมอยู่เรื่องฮะ คนละมุน มุนคนต้องตาเคลมมาด้วยนะ คนต้องพาเคลมมาด้วย ฮะ ไม่มีสปอนเซอร์ อ่ะนี่ก็อยู่กับสัจพจน์นะครับ เคิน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  อ๋อ ขับรถเหมือนคนไม่ได้กินข้าวเลย
ก็ไม่ได้กินนะครับ
ผมก็ไม่ได้กินเหมือนกัน
ทำไมไม่คุณไม่กินล่ะอู้หันนี้เอ้า
<laughs> กี่โลนั่นพันโว
ฮะ
ประมาณกี่โลนั่น
อู้เกือบเท่าข้าวกระสอบหนึ่งนี่
<laughs>
มันตัวดักตัวเองไงตึงเลย เอาลองไม่
อือหือ มันยังเขียวอยู่นะครับก็จะหนักๆหน่อย อ่าให้หลวงพ่อมาลากคันนี้หน่อยนะครับเบาๆเด้อเดี๋ยวขาด ไป เชือกเล็กนะครับผมดึงแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวขาดนะครับ ดินมันแฉะอยู่นะเอาได้ไปได้เที่ยวเรามาเยอะนะครับแต่ก็ ก็รับเหมือนเดิมนะครับ ขอแค่มีงานทำเนาะ นี่เลยนะครับตัวนี้ประมาณห้าสิบไร่แต่ว่าอัดได้ไม่กี่ไร่เองนะครับ ดินแฉะนะครับต้องรอก่อน เดี๋ยวเราไปเอาลงกันต่อนะครับ